สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Star ยู เค Podcast นะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนสบายดีกันหรือเปล่านะคะ หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยดีนะคะ สถานการณ์โควิดที่เกิดกับพวกเราทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนอื่นก็ลืมสวัสดี แต่ก็เนาะ วันนี้หลายคนสงสัยว่า Star จะมาคุยเรื่องอะไรใช่ไหมคะ แค่นั้นเลยค่ะ หัวข้อนะคะหูลูกหวงของนะคะ ไม่ยอมแบ่งของเล่นทำไงดีเนี่ย มีพี่คนนึงส่งข้อความเข้ามาหลังบ้านนะคะ สตาร์ก็เลยแบบโอเคมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ หยิบ topic นี้ขึ้นมานะคะ parenting อีกแล้วนะคะ คุยกันถึงเรื่องลูกไม่ค่อยแชร์นะคะ ไม่ค่อยแชร์ ไม่ค่อยแบ่งปันของเล่นกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกเล็กอยู่นะคะ วัย toddlers หรือว่าวัยประมาณ สองถึงหก ขวบก็สามารถที่จะมาแชร์แบ่งปันกันได้นะคะ แบ่งปันความรู้ประสบการณ์การเลี้ยงลูกนะคะ อย่างสตาร์ก็ตอนนี้ลูกไม่ได้เล็ก สองถึงหก ขวบแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้น้องเคยเป็นนะคะ เด็กวัยนี้ก็จะเป็นนะคะ เป็นวัยช่วงที่เขากำลังหวงของนะคะ วัยแบบวัยอนุบาล วัย preschool นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหวงของเลยทีเดียวนะคะ ก็มา discuss กันนะคะ วันนี้เรื่องนี้สาเหตุที่ลูกเป็นคนที่หวงของนะคะ มันก็เกิดจากหลายสาเหตุ บางครั้งเราไม่ได้สอนเขาใช่ไหมคะ ว่าเออเขาต้องแชร์ เขาต้องแบ่งปันนะคะ บางครั้งสไตล์ยังต้องแบบว่าเออบอกลูกว่าเออ sharing is caring นะคะ ก็ต้องบอกว่าเออการแบ่งปันคือสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สามารถที่จะเอาไปบอกเขาได้นะคะ อืม จริงๆแล้วเด็กที่ยังเล็กอยู่บางครั้งเขาไม่เข้าใจเนาะ ถ้าเราไม่ได้สอนเขาตั้งแต่ทีแรกว่าเออของนี้ควรแบ่งปันอะไรอย่างงี้นะคะ จนโตหน่อยแล้ว ห้าหก ขวบเนี่ยถึงจะรู้สึกว่าโอเคฉันอยากจะแบ่งของเล่นกับเพื่อนละ แล้วก็ฉันก็อยากให้เพื่อนแบ่งฉันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ อืม พฤติกรรมของเด็กที่หวงของเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะหวงของเล่นชิ้นโปรดนั่นแหละ แล้วก็บางครั้งมันก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอกที่เขาโปรดแล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครแตะของเขาอะนะคะ อันนี้ก็สังเกตได้ใช่ไหมคะ อ่า ของที่มักจะหวงนั่นแหละ ก็จะเป็นตุ๊กตาบ้าง ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะเป็นของเล่นที่เป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวอุลตร้าแมน เป็นตัวของเล่น เป็นตัวแบบว่าซูเปอร์ฮีโร่อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเด็กวัยเนี้ยเขายังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสอนเขานิดนึงเนาะ เขาจะแบบว่าเออนี่ของฉันห้ามใครมาแบบกลัวของหายไปเราไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ย เด็กวัยนี้ก็จะเป็นเนาะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ วิธีเทคนิคก็คือบางครั้งเราก็ต้องบอกเขาตรงๆ แล้วก็พูดช้าๆชัดๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราพูดกับเด็กทั่วไปว่าเออควรอธิบายให้เขาบอกว่าอืมแบ่งของเล่นกับคนอื่นบ้าง บางทีก็ให้เล่นด้วยกันกับเพื่อน แล้วก็บอกว่าเออแบ่งปันนะคะ เรียนรู้ผ่านการเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็สามารถที่จะซึมซับได้นะคะ แล้วก็ บางครั้งต้องสอนให้เขาเห็นคุณค่าของการให้ว่า อืม ต้องแบ่ง ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีน้องก็จะต้องแบ่งน้องเล่นด้วย ถ้าใครที่มีเพื่อนก็จะ จะต้องแบ่งเพื่อนเล่นด้วย ถ้าไม่แบ่งเพื่อน เพื่อนอาจจะไม่เล่นด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจการที่เราสามารถที่จะอธิบายได้ว่า เออ ถ้าเราแชร์ของเราให้เพื่อนเล่นเนี่ย เพื่อนก็จะแชร์ของเขามาให้เราเล่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากใช่ไหมคะทุกคน สอนให้เขารู้ว่าของบางอย่างสามารถที่จะเล่นร่วมกันได้ใช้ด้วยกันได้นะคะ คือมันเริ่มต้นจากตัวเราก่อน บางครั้งเราก็ต้องทำให้ลูกเห็น แล้วก็ต้องแบ่งปันต่อหน้าเขา ให้ ให้เขาเห็นว่าสิ่งเนี้ยสามารถที่จะแชร์ได้ การแชร์ การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กวัยนี้ค่อนข้างที่จะฝึกง่ายนะ ถ้าถาม Star Star ว่าค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว ถ้าเขาเห็นเราทำบ่อยๆ เราแชร์บ่อยๆ เราแบ่งปันบ่อยๆ เราให้คนอื่นบ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเห็นสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วเขาก็จะทำตามได้นั่นเองนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ยาก เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เอาง่ายๆคือต้องเป็น อ่า เขาเรียกอะไร ต้องแบบ ต้องเป็น good example เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ให้เขารู้สึกว่าเขาก็อยากแบ่งปันของที่เขามีนะคะ ก็วันนี้นะคะ Star ยู เค Podcast ก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ So we'll see you next episode from Star ยู เค Podcast สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ